มาหมดเยอะเลย
นี่นะครับผมวันนี้ก็วันที่
จัดไปแผง นั่นห้าแผงสองร้อยแอมป์อีกลูกหนึ่ง
ยี่สิบ
มาดีอีก
ยี่สิบสี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับดูครับนี่
กะกะว่ามา safe safe
ใครแกออกมาหา
ลูกค้านะครับนี่ลูกค้า
หมดหมดเยอะเลย
<laughs> ลูกค้า นะครับ เต็มนี่เลยมาจากมาจากไหนเนาะนี่
มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพ
ครับ
มาจากกรุงเทพนะครับมาเอาอินเวอร์เตอร์นะครับเนี่ยขายแบบนี้ราคาแบบคุ้มค่าอะไรกันเองเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะ อาจุดขายของผมเนาะอินเวอร์เตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์เฉพาะนะครับ คือปลอดภัยกับปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินของท่าน
เมื่อเราบอกเอาอีกว่า
เอาไงครับกันท่านมีชีวิต ท่านมีชีวิตยืนยาวนี่เงินทองนี่เท่าใดก็หาได้นะครับนะ
เอาแล้วเนาะ เบิดตั้งหลายหมื่นเนาะ
ก็ให้มีชีวิตยืนยาวก็พอแล้วนะครับผม
อยู่ในบ้าน
นะเราจะไป test อินเวอร์เตอร์
แล้วเหลืออีกพันหกไง
เดี๋ยวให้ท่านลูกค้าดีกว่าไหมท่านลูกค้าลองดีกว่าไหม
มาปุ๊บพี่พี่
อ่าตอนนี้เป็นหกพันวัตต์นะครับหม้อแปลงทองแดงแท้นะครับอ่า
แปดที่
นะครับ
ไง
นี่ครับอ่านะครับ อ่าแค่
ดาพัน
ต่อแผงเข้าแล้วก็ต่อแบตเตอรี่เข้าเป็นระบบไฮบริดนะครับเป็นระบบไฮบริด ไฮบริดอินเวอร์เตอร์ off grid นะครับผม ตอนนี้เราเปิดพัดลม test ก่อนตอนนี้ไม่มีแดดใช้แผงสองแผ่นนี่ครับใช้แผงสองแผ่นตรงนี้เนาะ นะครับ แผงสองแผ่นนะครับต่อแบบขนาน อันนี้ก็คือเริ่มต้นก็ใช้ตู้เย็นได้อยู่นะครับตู้เย็นได้ไม่เกินก็คือมันสองแผงเนาะแบตเตอรี่ก็ ตอนนี้เรามีร้อยแอมป์สองลูกนะครับเป็นระบบยี่สิบสี่ครับผม อ่ะเรามา test อ่าคือจุดขายผมสิว่าคือเขาคือเป็นงานเฉพาะก็คือปลอดภัยกับชีวิตนะครับถ้าท่านมีชีวิตยืนยาวเนี่ยเงินทองเนี่ยหาอะไรก็ได้เนาะอันนี้ก็ราคาก็ถือว่าคุ้มค่ากับชีวิตของท่านแหละ ความปลอดภัย ตอนนี้เราจะมา test นะครับ test ปิดขั้วให้ดูนะครับปิดขั้วให้ดูแล้วก็ อ่า safety safety นะครับ ตัดก่อนนะครับ
เอ้ยเสมอ
นะครับตัดก่อนอ่า
เสมอ ของ
อ่าเขาเรียกว่าชีวิตเนี่ยนะ
ของข้ามันไซนู่นน่ะ
ตัดก่อนตายนะครับ
อันอันยาวหมดให้เบิ้ล
เตรียมไม่
อันยาวหมดให้เบิ้ล
เอาละครับ เดี๋ยวให้ ให้เด็ก ให้เด็กผมว่า test ช็อตให้นะครับเนาะ เอาท่านลูกค้ามาเนี่ยเนี่ยนะ นี่ลูกค้ามาเองเลยเนี่ย
แย่แกชอบแย่
ลูกค้าก็มีไมค์ตอนนี้เราหันเราพัฒนาไปแล้วนะครับพัฒนาแบบมีไมค์แล้วไมค์ลอยแล้ว
นะ
นี่อันนี้ครับนี่ไฟฟ้าอยู่นะนี่พัดลมนะครับสองร้อยสามสิบโวลต์นะเป็นไฟ เอ ซี ไฟมาตรฐานนี่ครับนี่ ดูลูกค้าจะแย่ช็อตอยู่แต่ว่านี่เราเสียบปลั๊กให้ดูแล้วเราแย่เข้าอะไรนิวตันออกก็ได้ดูนะครับไฟ นะครับนะนี่
ตายไม่เอาเรื่อง
อ่านะครับช็อตตายไม่เอาเรื่องอ่าตัดเลยนะครับนี่
สองงวดเหมือนกัน
ตัดแล้วนะครับดูเบรกเกอร์ข้างในทิปเลยนะไม่ได้ไปทำอะไรนี่ นะครับทิปเลยผมขึ้นแค่ อ่าเอา แค่ตัวเดียวพอนะครับเพราะว่าเราใช้งานบนหนักแล้วก็ปลอดภัยคืองานไม่หนักถ้าลูกค้าถ้าไม่เยอะมากนะครับไม่ต้องไปขึ้นหลายเพราะว่ามันจะเร็วนะครับเพราะเบรกเกอร์ตัวหนึ่งก็ในนั้นก็แอมมหาศาลทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราทำมาสามตัวคือเต็มกำลังนี่หกพันวัตต์นะครับหกพันวัตต์นะ อินเวอร์เตอร์ทองแดงแท้ครับผม
เชื่อดาวบอกไม่กล้า
ทองแดงแท้นะครับอ่ามีเนี่ยงานไม่เหมือนเขาคือ มันจะเปิดที่ยี่สิบหกโวลต์ตอนนี้ก็คือไม่มีแดดนะครับยี่ยี่ห้ากว่าแล้วก็มีโวลต์สตาร์ทที่โวลต์ต่ำได้นะครับนี่ปั๊บกดทีเดียวนะครับ ไปสองร้อยสามสิบออกมาแล้วนะครับ
สอง
นะครับเนี่ย
สองสามรอบแล้วนะ
นะครับ
ไม่เจออาทิตย์
เนี่ย คือ เป็นไฟมาตรฐานคือไม่น้อยกว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับมาตรฐานคือสองร้อยสามสิบ นะครับ นะครับ สองร้อยยี่สิบกว่านะครับผม ก็ ใช้เหมือนเดิม อาทีนี้เราก็จะมา test ผิดขั้วตัด คือตัวนี้จะเปิดได้เบื้องแล้วคืองานผมทุกตัวนะครับจะเป็น protect ผิดขั้วตัดเลย อาท่านลูกค้ามาจี้ให้เบื้องนี้อีกนะ เมาหรือว่าทางลูกค้าผมเนี่ยมาเรียงรายนี่เอาเลยครับนี่
แถมแถมแถม
นี่ผิดขั้วตัดเอาผิดขั้วให้ดูที่แรกเขาจี้ถูกกันบอกว่า
จะมาด้วย
อันนี้ผิดขั้วแบตเตอรี่ผิดขั้ว
มันอะไร
อันนี้เราใส่ถูกก่อนใส่ถูกก่อนอันนี้บวกใส่ลบก่อนดูไฟนะครับสองร้อยยี่อันที่ครับจี้ก่อนอ่าถูกเราดูไฟสองร้อยยี่ขึ้นนะ นี่ครับไป สองร้อยสามเรามาตรฐานการไฟฟ้าผมทำทุกวันนี้เนาะนี่ครับอันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ แล้วก็สังเกตดูเอาผิดขั้วให้ดู อ่านะครับผิดขั้วดูไฟนะครับดูเบรกเกอร์นะสังเกตอ่าดู ดูนะครับแตกพืบเลยไฟนะดูตัดแล้วนะ อ่าตัดแล้วใช้งานได้เหมือนเดิมอ่ะสะดุถูกขั้วให้ดู อ่าถูกขั้ว อ่า อ่าดูนะครับดูไฟสองร้อยยี่สิบนะ ถูกขั้วนะครับ นี่ครับเป็นไงนะครับท่านอ่านี่นะครับ อันนี้ก็ไปให้ลูกค้านะครับ ที่ท่านสั่งจองตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับทองแดงแท้เหมือนกันแต่ว่าเป็น transformer นะครับแบบ อี ยู นะครับผม ที่ผมขายไปหลายคลิปไปเนาะนี่ครับ อ่าติดขั้วตัดช็อตตัดเหมือนเดิม safety ปลอดภัยหายห่วงครับแต่ลูกค้าเอาแบบทนก็คือให้เป็นแบบเข็มไปเลยมันจะทนกว่า แต่ว่าถ้าเป็นแบบดิจิตอลก็ใส่ protect ป้องกันแล้วมาจากของตลาดแล้วก็มาแก้ใหม่หมด อ่าเดี๋ยวเราลองไปช็อตบ้างอ่ะขอบคุณอะไรครับทีนี้การนี่ครับลูกค้ามาเองเลยนะ มาจากกรุงเทพมาท่านมา อ่ะแย่
กรุงเทพ
แย่ให้ดูแย่ให้ดู ไหนลวดแล้วเมื่อกี้ <laughs> มาจากกรุงเทพนะ ไหน ลวดเรา
รถทองแดงเมื่อกี้วะ
เอาลูกเอาตะกั่วก็ได้เดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อเนี่ยเอาตะกั่วเลย เนี่ย
นี่นี่ตะกัวอยู่นี่พี่นี่นี่ได้แล้ว
มันถึงไหมล่ะ
นี่นี่อันเดียว
นี่นะครับ
เต็มเต็มคอไปแล้ว
อ่าถึงเนาะ อันนี้ครับตะกั่วนะเดี๋ยวถามลูกค้าเขาเป็นโลหะแท้ว่าไม่ใช่พลาสติกเนาะ อ่าโลหะเนาะ
กลัวตะกัวตะกัว
ตะกั่วอ่าแย่ให้ดู ออกไกลๆครับอาจารย์ อ่าดูนะครับดูตู้โปรเทคนะ ดูไฟด้วย โอ้นะครับตัดเลยนะครับไฟขนาดนี้นะ นี่ครับตัดเรียบร้อย นะครับตัดเรียบร้อยนะนี่คือจุดขายผมอ่าทีนี้เอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ปิดขั้วตัดเหมือนเดิมเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บ
จิ้มเล่น
เอากดวนต่ำให้ผมนะสตาร์ทที่วนต่ำข้างๆปั๊บ
สองคนนี้จิ้มเล่นเลย
นี่ครับผม
ไอ้นี่มีลูก
อ้าวนี่
จิ้มเล่นเลย
นี่ครับ
อยากได้อีก
คือเป็นงานที่แบบเป็นงานเฉพาะนะครับสั่งทำแล้วท่านดูอินเวอร์เตอร์ระบบใหญ่กว่านี้อันนี้ หกพัน วัตต์นะครับแต่ว่าผมจะทำที่บอกว่า สองหมื่นห้าพัน วัตต์ ที่แรกว่าจะเอาหม้อแปลงสั่งมาขนานกันลูกค้าคงไม่มี ทุนที่จะจ่ายตู้ระดับแสนกว่านะครับนะอินเวอร์เตอร์ระดับแสนกว่าคือใช้โดยไม่จำกัดโหลดเลยเป็นโวลต์ เรียกว่าเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับเป็นเป็น high โวลต์ที่สูงขึ้นมาแล้วก็ ยิ่งโวลต์สูงอุปกรณ์ก็จะกินกระแสน้อยลงนะครับนะก็คือเพื่อลดพลังงานนะครับแล้วก็ไปใช้ในระบบใหญ่แอร์นี่ เปิดแบบไม่จำกัดโหลดก็คือเป็นผมจะทำแค่ สองหมื่นห้าพัน วัตต์นะครับเป็นหม้อแปลง ทรานส์ฟอร์เมอร์ตัวใหญ่เลยทองแดงแท้นะครับนะ เดี๋ยวค่อยติดตามกันครับผมตอนนี้ก็ส่งงานในท่านลูกค้ากันรอนะครับเพราะว่าแผงยังไม่มาเลยตอนนี้เขามาแผงก็ยังขาด นะครับที่ส่งมาเนี่ยแผงยังพันมาเพราะว่า อุปกรณ์ทุกอย่างทยอยส่งให้ลูกค้าจะครบแล้วตอนนี้ขาดแผงเดี๋ยวไม่เกินสักสองอาทิตย์ครับสองอาทิตย์นะ ตอนนี้ตู้ก็หลายตู้เลยทีเดียวเนี่ย ประกอบไปท่านลูกค้าตอนนี้ก็จะไปติดอ่าตัวนี้จะ อ่านะครับสองตัวนี้ส่งให้ลูกค้าอ่ามีเจ้าของทุกท่านแล้วครับตัวนั้นก็ลูกค้าผมมาเอาแล้วมาจากกรุงเทพเนาะ แล้วก็ตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็น แปดพัน วัตต์นะครับที่ว่าจะ อ๋อตัวนี้อยู่ในบ้านครับตัวนี้ของเจ้าของแต่ว่ามันมีตัวหนึ่งที่จะส่งไปลาวลูกค้าบอกว่าขอที่อยู่ที่แน่นอนก่อนนะครับนะเพราะว่าก็อยากจะส่งวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่จะถึงนี่แหละ นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมนี่ครับหม้อแปลงตัวใหญ่นี่นะเนี่ยกำลังมานี่ครับหม้อแปลงตัวใหญ่นี่นะ นะครับอ่าสองหมื่นห้าพันวัตต์เดี๋ยวค่อยมาแกะกันอีกรอบนะครับนะวันนี้ก็พอดีเตรียมงานให้ลูกค้า แล้วก็อีกอย่างก็มีฝนตกนะครับ อันนี้ให้ลองของตลาดตัวนี้หมื่นสองพันวัตต์แต่ว่าไม่เต็มหรอกนะครับ
มาหน่อยเดี๋ยวโดนเบน
อยากให้ลองเบิ้งยี่ห้อหลายหมื่นเลยนะครับตัวนี้หลายหมื่นเลย นะครับของตลาด นี่ครับเราลองแต่ว่าฝนตกเนาะเบิ้ง
เฮฮาน่ะถ้าสมัครมามัน
เหมือนเติบเลย <laughs> นี่ครับผม อ่า เดี๋ยว
ไม่เท่า
ก่อน
ได้ต้องให้ดาเขามีหลักการ
เอาไหมเอาไหมของแถมครับโปรโมชั่นตอนนี้ท่านลูกค้าเมาแล้วครับผม <laughs>
ไล่ดู
รุ่นเรา
ลงคลิปได้ป่ะดูดิอ่ะ
ของฟรีไอ้ดี
อ่ะ เดี๋ยวท่านลูกค้าเดี๋ยวมาแย่อีกไหมเอาพอได้สร้างเล็กน้อย
เดี๋ยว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 
ถ้าเข้ามา
ไอ้ไอ้ผมแย่ซะเลย
อ่ะให้แย่เอง อ่ะนี่ครับเอาดูไฟด้านข้างเดี๋ยวผมจะอัดมิเตอร์ผม อ่ะดูนะครับ นี่ครับเพราะว่าผมการันตีเลยครับถ้าสร้างให้ได้ท่านลูกค้าทุกคนน่ะแต่ว่าไม่สมควรไปลองเพราะว่ามันเป็น อันตรายนะครับมา safety นี่คือเอาง่ายๆบ่มีง่ายๆครับงานผมเป็นงานเฉพาะนะครับ ให้คุ้มค่ากับท่านเลยหาลองนะครับ
ถ้าผมแย่จะได้ลูกอีกคน
อ่า นี่ครับตัดเลยเห็นไหม
ว่าเป็นจุด
ไฟแตกแป๊ดเลย นะครับตัดก่อนตายนะครับชิบหายก่อนไว้วอด
โอ้สุดยอด
<laughs> ตู้ตู้เนาะจะชิบหายนะครับนะ
เพราะว่าวิญญาณจะออกจากร่าง
<laughs> อ่านะครับคือไม่เป็นงานเฉพาะนะครับถ้าท่านลูกค้าท่านไหนที่เคยคอมเมนต์มาที่บอกงานผมเหมือนกันใครประกอบก็เหมือนกันอ่าท้าให้ลองเลยนะครับอินเวอร์เตอร์ราคาหลักอ่าหาหกหมื่นกับสร้างนะครับมาท่าให้พิษขั้วแล้วก็แง่ช็อตแบบนี้เลยท่า อ่า
มีเลย
นะครับท่าเลยถ่ายพิสูจน์นะครับว่าอินเวอร์เตอร์ผมเหมือนเขาอันนี้ก็คือทองแดงแท้นะครับไม่เหมือนเลยแหละครับ
สองมันได้
เป็นทองแดงขดลวดยี่ห้อ ฮิตาชิขดลวดฮิตาชินะครับทองแดงแท้ ที่อุปกรณ์ดังๆทั่วไปเลือกใช้ใน เครื่อง ใช้ไฟฟ้านะครับผม นะครับนะ อันนี้บางทีว่าหลายก็ไม่ได้ครับผมเพราะว่าบางทีมันเป็นงาน งานแบบที่เขาทำเหมือนเราก็ ในแบบรูปแบบเดียวกันแต่ว่ามันจะเป็นสไตล์ของผมนะครับที่ว่าคือให้ลูกค้าคุ้มค่าแล้วก็ดูแลตลอดชีพนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้รับประกันในสองปีมีใบการันตีให้นะครับมีคู่มือให้การประกอบให้นะครับชุดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับพร้อมระบบชาร์จอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับนะรับประกันในสองปีมีใบคู่มือให้ด้วยนะครับนะ ก็สนใจก็โทรมาสอบถามตอนนี้ลูกค้าเพิ่นก็เตรียมงานว่าผมเตรียมงานให้ลูกค้านะครับประมาณ อ่ะเบอร์โทรทีมงานช่างก็ไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้ ออกงานนะครับผม โทรได้ตลอดนะครับศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับนี่โทรได้ตลอดนะครับหลังสามทุ่มกรุณาโทรวันใหม่นะครับเนาะบางทีกับพักผ่อนเตรียมงานเนาะ อ่าถ้าไม่ได้รับโทรศัพท์กับฝากข้อมูลข้อความแอดไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ในทั่วโลกนะครับนะทั่วโลกคือคนที่ไปเห็นงานต่างประเทศแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ที่สั่งจองกับมีลาวกัมพูชาประมาณนี้ก็ส่งตามคิว ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ด้วยไลน์นะครับศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หกนะครับผมกันตภณโซลาเซลล์ อ่ะสนใจโทรมาสอบถามตามเลยเดี๋ยวก็อ่าทุกตัวทุกตัวทุกตู้ตัวนี้นะครับคือมีเจ้าของหมดแล้วนะมีเจ้าของนะบางตู้ที่ประกอบขึ้นมาใหม่ก็ลูกค้ากำลังคุยกันอยู่นะครับทุกอย่างมีเจ้าของหมดแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูไม่ได้ นี่ครับแต่ว่าอาเฮ็ดดูไปได้ครับเฮ็ดดูไปได้เพราะว่า protect มันมีจำกัดนะเหมือนถุงลมนิรภัยรถยนต์น่ะท่านไปชนแตกแล้วก็มีแต่ อ่าซ่อมใหม่หรือว่าซ่อมคันใหม่หรือว่าซื้อคันใหม่อ่าแต่ว่า อ่าก็คือมันเป็นแบบที่แบบสุดวิสัยจริงๆเวลาเราใช้งานในบ้านแล้วมีการ อ่าอุปกรณ์ไฟฟ้าช็อตหรือว่าเด็กไปจับไปสัมผัสหรือว่ามีน้ำเปียกอะไรเนี่ยครับมันจะเป็น safety นะปลอดภัยต่อชีวิตท่านคุ้มค่าเลยครับผมเป็นทองแดงแท้นะครับผมทองแดงแท้กำลังเต็มนะครับ หกพัน วัตต์ peak ได้อีกเยอะนะครับ peak สองเท่าเลยทีเดียวนะครับผมอ่าโทรมาสอบถาม นะครับผม อ่าขอบคุณครับผมวันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอบคุณครับผม
ซื้อเอาตาม